ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้นะครับเนาะก็คือพี่จะมารีวิวตลาดแห่งความมืดชุดโกโก้วานะครับทุกคนเออก็ถือว่าเป็นกิจกรรมตัวใหม่นะครับเป็นกิจกรรมตลาดแห่งความมืดปีแรกเลยนะครับที่แบบว่ามีการ collab กับ Squid Game นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คือถามพี่มาเยอะแยะมากมายนะครับว่ากิจกรรมตลาดความมืดนะครับจะอัปเดตเข้ามาวันไหนอะไรยังไงนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตอนนี้นะครับอัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของชุดโกโกวานะครับเนาะหรือว่าชุดที่หลายคนตามหานะครับเนาะกับแบบว่าชุดสวิตช์เกมนะครับเนาะแน่นอนอยู่แล้วนะครับวันนี้ได้อัปเดตเข้ามาทางเซิร์ฟนอกนะครับส่วนเซิร์ฟไทยของเรารอประมาณอาทิตย์หน้านะครับก็จะอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับถ้าคนไหนอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่าตลาดแห่งความมืดนะครับลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าถ้าคนไหนได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี่จะมีการเติมเพชรให้ด้วยนะครับทุกคนแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับทุกคนเออมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคนก็คือ นี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของหน้าตานะครับเนาะเรียกได้ว่าแค่หน้าตาก็กินขาดแล้วนะครับเนาะก็เป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของ Ice Wall นะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับเนาะแต่มันลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่หมุนได้แค่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับเรียกได้ว่าได้น้อยมากๆเลยนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์เริ่มต้นเลยนะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะอัปเดตเข้ามานะครับเรียกได้ว่า Free Fire ของเราไป collab กับ Squid Game แบบเงียบๆเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าจะไม่มีการประกาศใดๆทั้งสิ้นนะครับเนาะนอกจากว่าวันที่อัปเดตเข้ามาจริงๆนะครับถึงจะประกาศนะครับทุกคนก็ถือว่าวันนี้พี่ก็เลยแบบว่าแอบมา spoil ล่วงหน้านิดนึงก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าจะมาในรูปแบบกิจกรรมตลาดแห่งความมืดนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสุ่มอยากได้ในส่วนของชุดโกโกวานะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าชุดนะครับเนาะก็คือมันสวยจริงนะครับเนาะแต่เสียดายนิดนึงนะครับใส่ได้เฉพาะผู้หญิงนะครับหรือว่าใส่ได้ตัวละครผู้หญิงเท่านั้นนะครับเนาะแต่ไอวอลใช้ได้ทั้งหมดนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่นะครับเมื่อเข้ามามันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับชุดนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่านะครับก็คือหน้าตานะครับโคตรกวนเลยนะครับเนาะชุดตัวนี้นะครับเรียกได้ว่า หลายๆคนก็น่าจะรู้จักดีนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็น่าจะได้ดูนะครับเกี่ยวกับ Squid Game นะครับเนาะแน่นอนอยู่แล้วนะครับทุกคนก็คือ ชุดตัวนี้นะครับน้องจะอัปเดตเข้ามานะครับและจะให้ทุกคนได้ใส่นะครับและจะมีด่านนะครับหรือว่ามีโหมดนะครับเนาะสวิตช์เกมมาให้เราเล่นด้วยนะครับก็เป็นด่านของมันเองเลยนะครับเนาะก็คือเป็นด่านที่แบบว่านับเลขถอยหลังแล้วก็จะหยุดเมื่อไหร่ก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับส่วนตัวชุดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าหน้านะครับก็คืออวบอิ่มไปนิดนึงนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโคตรเท่นะครับเป็นหุ่นยนต์แบบนี้เลยนะครับก็อัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นทางด้านของชุดตัวแรกเลยนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับและเป็นชุดที่เกี่ยวกับสวิตเกมนะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามาเป็นตัวละครที่เป็นหุ่นนะครับเนาะหรือว่าตัวโกงนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าอัปเดตเข้ามาแน่นอน พันเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะก็ได้มีการนะครับเนาะก็คือเปิดเผยเยอะแยะมากมายแล้วนะครับที่จริงมันจะมีทางด้านของชุดผู้คุมด้วยนะครับแล้วก็ชุดผู้เอาชีวิตรอดด้วยนะครับเนาะในส่วนของเกมสวิตนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับที่จริงมีทางด้านของเยอะกว่านี้นะครับเนาะที่วางขายนะครับทุกคนก็คือนี่เลยนะครับก็จะมีทางด้านของชุดอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับชุดตัวนี้ก็มีนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับชุดเป็ดน้อยก็มีนะครับเนาะท่าทางอะไรก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนก็ถือว่า มันดีจริงๆนะครับเนาะสำหรับแต่ละชุดนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสุดยอดมากๆเลยนะครับทุกคนรับประกันได้เลยนะครับว่าไม่ผิดหวังจริงๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะแต่ละชุดนะครับทุกคนก็ถือว่าสุดๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะแล้วก็เท่ๆทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหโคตรเท่นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเท่มากๆนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือท่าทางซูเปอร์ชยาประมาณนี้เลยนะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามาให้เราได้ซื้อกันด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามันเท่จริงๆนะครับเนาะสำหรับแต่ละชุดนะครับทุกคนก็โคตรเท่เป็นบ้าเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า แต่ละชุดนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าโคตรจะเท่เลยนะครับเนาะแล้วก็มีทางด้านของไอวอลมาชิบะด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีไอวอลตัวนี้ด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่ามีของขายในนี้เยอะแยะมากมายนะครับและที่จริงนะครับมันจะมีทางด้านของไอวอลนะครับเนาะก็เป็นไอวอลชุดโกโกวาด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเป็นกิจกรรมที่น่าเล่นมากๆเลยนะครับและเป็นกิจกรรมที่ทุกคนไม่ควรพลาดด้วยนะครับเพราะว่าเป็นกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับเนาะที่หลายๆคนนะครับเนาะอยากให้ได้เล่นนะครับและมีคาตานะวางขายด้วยมีผ้าปิดปากวางขายด้วยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็เรียกได้ว่ามีทั้งหมดแน่นอนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า มีทั้งหมดนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็ถือว่าคุ้มนะครับมีเพชรไม่ถึงร้อยไม่ถึงพันก็สามารถเล่นได้นะครับกิจกรรมตลาดความมืดที่แบบว่าลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะมีดาบคาตานะตัวนี้นะครับที่แบบว่าโคตรเท่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ถ้าเราสลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับเนาะก็คือสลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นทางด้านของ Ice Wall นะครับเนาะนี่เลยนะครับก็เป็น Ice Wall นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหเท่มากนะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าออกแนวน่ารักซะมากกว่านะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันจะนูนออกมาข้างหน้าไอวอลเลยนะครับเหมือนมีคนยืนอยู่จริงๆเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะกิจกรรมน่าสนใจมากนะครับทุกคนเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหก็ถือว่าเท่จัดๆเลยนะครับเนาะและน่าเล่นมากๆด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆประมาณนี้นะครับไม่ผิดหวังนะครับรับประกันได้เลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของท่าทางแล้วก็สุดเยอะแยะมากมายนะครับเนาะพี่ก็เลยแบบว่าขอรีวิวไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมตลาดความมืดที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนเติมเพชรไว้รอเลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าไม่เติมเพชรนะครับจะเสียดายมากๆนะครับเพราะว่ากิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามานะครับมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนก็ถือว่ามีแต่กิจกรรมดีๆมีแต่กิจกรรมเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับถ้าพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของกิจกรรมหรือว่าอยากได้ในส่วนของชุดฟรีๆนะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วนะครับก็อย่างที่พี่บอกเลยแล้วกันนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับถ้าวันไหนอัปเดตเข้ามาถ้าคนไหนหมุนได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวพี่จะทำการแจกให้แล้วกันนะครับทุกคนเออก็ถือว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของฟรีๆของใหม่ๆนะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย